ครับตัวนี้เป็นของชาร์ปนะครับ คอหักนะครับนี่นะครับคอหักแต่อาการไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเราลองมาเสียบปลั๊กกันดูนะครับเพราะว่าเขาแจ้งว่ามันไม่สายนะครับ นี่เบอร์1นะครับกดไปแล้วนะครับ เคเบอร์1หมุนปกตินะครับเบอร์2ครับ เบอร์3ครับ ครับผมลูกค้าแจ้งว่าไม่สายนะครับเราลองกดดู
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษเฉลิม
ครับตัวนี้สรุปก็คือสายปกติความแรงพอใช้ได้นะครับแล้วก็ซีไม่เสื่อมด้วย ผมก็ไม่ทราบว่าลูกค้าเขาบอกว่า มันไม่สายนะครับแต่ดูยังไงมันก็สายนะครับ ก็กดขึ้นกดลงอยู่หลายรอบแล้วครับมันก็ยังสายอยู่ สรุปเลยแล้วกันนะครับเครื่องนี้นะครับก็ ตรงนี้แตกนะครับไม่สามารถซ่อมได้นะครับมีวิธีเดียวที่เราจะทำได้คือล็อกตายนะครับตัวนี้เขี้ยวมันหักนะครับมันล็อกไม่อยู่ มันกดลงแล้วมันเด้งขึ้นคืนนะครับ ก็ ใช้ สกรูน็อตยึดไว้เลยครับแล้วก็ น่าจะส่งลูกค้าได้เลยนะครับตัวนี้ยึดแต่ตรงนี้ไว้พอเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับเพื่อนๆครับก็ใช้หัวแรงครับเจาะเข้าไป ครับ
ถ้าอย่างนี้คือทางวัคซีนทางเลือกมันจะ
มันจะเป็นรูงี้นะครับอันนี้เราจะล็อกตายไว้เลยครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับแล้วก็ถ้าเราเกิด ว่าเราไม่ทำแบบนี้นะครับมันก็จะ ใช้งานพัดลมตัวนี้ต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็มีทางเดียวครับล็อกไว้เลยครับผม
เราต้องการวัคซีนอะไรก็ตามที่มาเร็วที่สุดและให้วัคซีนหาได้มากที่สุด เพราะขณะนี้มันมีการระบาด
นะครับ
เร็วมากเลยจะเห็นตัวเลข
ก็เสร็จเรียบร้อยครับก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็ พัดลมเบอร์หนึ่งไม่ค่อยแรงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเบอร์หนึ่งเปลี่ยนซีกันนะครับ ตัวนี้ก็ดึงขึ้นอย่างนี้เลยครับนะครับมันจะมีนี่ไม่มีน็อตนะครับตัวนี้ ส่วนนี้ก็ขันน็อตออกข้างหลังครับ ครับผมพอดันออกมาแล้วนะครับก็จะเจอนี่ครับผม ก็ เดี๋ยวเราเช็ดตรงนี้ออกนะครับแล้วซีนี้ก็น่าจะเสื่อมค่าอ๋อ นี่อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรหลุดออกมานะครับ ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อซ่อมพัดลมนะครับอันนี้ก็เป็น C ของเจ้าตัวนี้นะครับ ค่าก็อยู่ประมาณเท่าไหร่เรายังไม่รู้นะครับเพราะว่า ค่า 1.5 ไมโครนะครับตัวนี้ C น่าจะเสื่อมนะครับ C น่าจะเสื่อมเดี๋ยวเรามาถอดวัด C ดูก่อนนะครับ กับเพื่อนครับก็เลื่อนมาเจ้าตัวเดิมครับตรงนี้เนาะ นะครับตรงนี้ แล้วก็ reset นะครับ N กับ M นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูหน้าปัดกันนะครับว่าค่าจะ 1.5 เหลือเต็มหรือเปล่านะครับ ครับเพื่อนครับไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับฝั่งไหนก็ได้เนาะ ดูที่หน้าปัดนะครับว่ามันจะได้ 1.5 หรือเปล่านะครับถ้า 1.5 ก็เต็มนะครับถ้าเกิดลดน้อยลงเราก็เปลี่ยน C ได้นะครับ C เหลือ 1.25 นะครับก็คือ C เสื่อมนะครับเราก็เปลี่ยน C ให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับ 1.5 ดูตรงไหนนะครับง่ายมากนะครับนี่ครับ 1.5 นี่ครับ400 โวลต์นะครับ โอเคนะครับเปลี่ยน C ใหม่เลยครับ ก็เปลี่ยน C ไปแล้วนะครับ C ตัวเมื่อกี้ค่ามันลดลงนะครับเหลือ 1.2 ไมโครนะครับซึ่งลดเยอะเลยนะครับตอนแรกผมว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วครับทีนี้ พอมาวัดค่าดูมันน้อยครับ C มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็ ลองเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ลองเทสดูก่อนนะครับว่าพัดลมยังหมุนแรงขึ้นไหมครับ นี่ครับผม ครับผมพัดลมหมุนแรงขึ้นเยอะเลยครับนี่ ครับสายเร็วกว่าเดิมแสดงว่าหมุนแรงขึ้นเบอร์1นะครับเบอร์2ครับ นี่เบอร์2ครับเบอร์3ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ก็ผ่านนะครับสำหรับ C ที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับพัดลมก็หมุนแรงกว่าเดิม เยอะเลยนะครับ เบอร์1ก็โอเคนะครับ ก็เคสถูให้สะอาดแล้วก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราซ่อมแค่2อย่างครับง่ายๆเลยครับคือเราล็อกคอไว้แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ2อย่างนี้แล้วก็คิดค่าแรงกับลูกค้าไปนะครับแล้วก็คิดค่าอะไรไปบวกค่าอะไรไปเป็นหาการหารายได้เสริมนะครับให้กับเพื่อนๆที่ อยู่ว่างนะครับแล้วก็ในช่วงโควิดเนาะเราหารายได้เสริมได้นะครับเป็นค่าข้าวให้ลูกโรงเรียนนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุก คนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับขอบคุณภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานพัทยานะครับสิงห์บุรี นะครับแล้วก็ ทุกภาคเลยครับคลิปหน้าเดี๋ยวช่างตัดผมมีอะไรดีจะนำมาฝากแล้วก็นำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆในการซ่อมพัดลมอีกนะครับคลิปนี้ลาไปครับจุงกาสวัสดีครับ